สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งโอเคครับข้อนี้เป็นข้อที่ สี่สิบ แล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าข้อก่อนหน้านี้เป็นข้อที่ สิบเจ็ด ครับแล้วก็ข้อที่ สิบแปด มันเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์แล้วครับครูก็เลยข้ามมาข้ามมา part มาจนถึงข้อที่ สี่สิบ ครับ เป็นข้อที่เขาให้เราตอบนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ซึ่ง O-NET ปีนี้นะก็มีความเกี่ยวข้องกับเคมีเพียงแค่ข้อเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับใช่ไม่ใช่มาดูกัน สารประกอบอินทรีย์สามชนิด มีมวลของโมเลกุลเท่ากันอ่าลืมสระอุ และมีสูตรโครงสร้างดังนี้โอเคมีสาร X มีสาร Y มีสาร Z นะครับจากข้อมูลข้อสรุปเกี่ยวกับสารประกอบอินทรีย์ต่อไปนี้ ถูกต้องใช่หรือไม่ เหมือนเดิมครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแต่ละข้อมันถูกหรือผิด เริ่มจากข้อ สี่สิบจุดหนึ่ง ครับ สาร X มีจุดเดือดสูงกว่าสาร Y และสาร Z อืมงั้นเราก็มาดูกัน ลองดูนะเขาบอกว่ามีมวลโมเลกุลเท่ากันเลยนะสาร X Y Z ที่จริงถ้ามวลโมเลกุลเท่ากันอ่ะมันต้องมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่เท่ากันใช่ไหมแต่บังเอิญครับว่ามันมีสูตรโครงสร้างที่ไม่เหมือนกันดังนั้นจุดเดือดเนี่ยไม่เท่ากันแน่นอนเริ่มจากสาร X ครับถ้านักเรียนสังเกตดูสาร X นะอืมหมู่ฟังก์ชันที่มันแบบแปลกๆนะ ตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ โอ เอช ก็เจอโอ้ โอ เอช เยอะมากเลยนะ อืมแล้วก็มีแบบโอ้ตรงนี้ครับชัดเจนเลยอันนี้คือชัดเจนที่สุดเลย มันคือเอสเทอร์นะครับ หรือว่าเอสเทอร์นั่นเอง อืม ก็มันเป็นอะไรครับมันคือ R ขีด C double bond O แล้วก็ โอ อาร์ นั่นเอง มันคือเอสเทอร์นะครับ อืมแล้วมีอะไรอีก โอ เอช เมื่อกี้คือแอลกอฮอล์ถูกไหม แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี่ก็คือเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเป็น R แล้วก็ขีด โอ เอช นะครับ ซึ่งสาร X เนี่ยมันจะมีแรงอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คือแรงปกติก็คือแรงลอนดอน อย่างที่สองอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ก่อนทั้งหมดนี้นะเป็นสาร X เนี่ยมันมีแรง ลอนดอน มีแรงอะไรอีกครับมี อ่าแรงระหว่างขั้วครับ มันมีขั้วนะสาร X มีขั้วเนี่ยเพราะว่าอะไรครับตรงนี้ครับ แต่ละบริเวณอ่ะมันมีอิเล็กตรอน คู่โดดเดี่ยวเหลือค่อนข้างเยอะครับดังนั้นมันจึงมีขั้วนะ แรงระหว่างขั้วด้วยแล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมครับ โอ เอช โอ เอช โอ เอช แล้วก็ O ตัวนี้ก็สามารถไปจับกับ เอช ทู โอ นะครับหรือไปจับกับไฮโดรเจนของน้ำได้เกิดเป็นพันธะไฮโดรเจนก็ได้เช่นกันนะครับ พันธะไฮโดรเจน นั่นหมายความว่ามันมีทั้งพันธะไฮโดรเจน มีทั้งแรงลอนดอน มีแรงระหว่างขั้วเนี่ย จุดเดือดจุดหลอมเหลวมันจะสูงมากๆเลย นะครับ ขณะที่สาร Y กับสาร Z อ่ะ มันมีแค่คาร์บอนกับไฮโดรเจนอ่ะ มันเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนธรรมดาเอง เป็นพวกของ แอลคีน แล้วก็แอลไคน์ถูกไหม มันไม่มี O ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้น จุดเดือดของสาร X จะสูงกว่าสาร Y และสาร Z อันนี้คือถูกต้องครับ วงกรเลย ถูกต้องนะ ต่อไปครับ สี่สิบจุดสอง สาร X สามารถละลายน้ำได้ ก็ถูกนะ เมื่อกี้ครูอธิบายอยู่หยกๆเลยว่าสาร X เนี่ยมันมีขั้วนะ เพราะว่ามันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจน ตัวต่างๆที่ครูวงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันสามารถ ไปแบบสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้นะครับ อืม ซึ่งเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ดังนั้นตรงนี้ก็ถูกนะครับ ถูกสองข้อแล้ว เดาเลย ข้อสามน่าจะผิดบ้างแหละ เขาคงไม่ออกถูกหมด ถูกไหม มาดูครับ สี่สิบจุดสาม อ่ะครูเดาไปก่อนเลย ไม่ใช่ นะครับ อยู่ดีๆออกใช่นี่คืองานเข้าเลยนะ เดาไปก่อนเลยนะ ไม่ใช่ สี่สิบจุดสาม จุดก็ถามว่าสาร Y และสาร Z มีจำนวนคู่อิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันในการสร้างพันธะ การสร้างพันธะโคเวเลนต์ทั้งหมดภายในโมเลกุลไม่เท่ากัน พันธะโคเวเลนต์คืออะไร พันธะโคเวเลนต์ก็คือ อะโลหะกับอะโลหะใช่ไหม คาร์บอน กับไฮโดรเจนเป็นอะโลหะทั้งคู่ ดังนั้นมันเป็นพันธะโคเวเลนต์แน่นอน แล้วเขาบอกว่าพันธะโคเวเลนต์ทั้งหมดภายในโมเลกุลเนี่ยไม่เท่ากันของสาร Y และสาร Z ก็ ง่ายครับข้อนี้นักเรียนแค่นับดูครับว่ามันสร้างพันธะกันทั้งหมดกี่พันธะแล้วเท่ากันหรือเปล่า เริ่มจากสาร Y ครับ ตรงนี้หนึ่งพันธะใช่ไหม อีกสองเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้สิบหกพันธะนะ มาดูสาร Z ครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็ได้สิบหกพันธะเช่นกัน ดังนั้น มันจะสร้างพันธะโคเวเลนต์ทั้งหมดภายในโมเลกุลของสาร X แล้วก็ไม่ใช่สาร X นะ สาร Y และสาร Z อ่าไปพูดสาร X ทำไมเนี่ย ของสาร Y และสาร Z เนี่ย สิบหก พันธะเท่ากันนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงตอบเลยครับว่าไม่ใช่ นี่ก็จะเป็นเฉลยของข้อที่ สี่สิบ นะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยที่กดติดตามนะครับ ฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ ครูตั้งใจมากๆเลย โอเคครับ นักเรียน งั้นเดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ